สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ตกอากาศแรงๆ เนาะ หลังจากหายไปมื้อสองมื้อนะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศปรับปรุงใหม่เนาะ แปลงผักยายแก้วฮื้อผ้าดำออกก็คือทรงอย่างงามมาเนี่ย แต่กี้บ่อยากใหญ่นะ โสถิ่มนะ สะสมปุ๋ยไว้หลายบ่กล้าถิ่ม เสียดายปุ๋ย <laughs> ยายแก้วขนปุ๋ยหมักมาใส่ตั้งหลายกระสอบ บ่ถิ่ม เพราะว่ามื้อเช้าเอาไปกินบ่ขมเลยพี่น้องนะครับ ถึงกับข้ามปีข้ามชาติก็บ่ขม โอ้ คืออยู่ มันคงจะพอน้ำพอแสง ส่วนอันนี้ขึ้นฉ่ายกับมะเขือเทศ นี่ขึ้นฉ่าย ใส่กับก้อยกุ้งแซ่บๆ อ่ะ กำลังงามเนาะ ได้ฟ้าได้ฝน จากการที่เฮาขนปุ๋ยมาใส่พี่น้องนะครับ เฮ็ดให้บริเวณนี้มีเชื้อราชนิดหนึ่ง อุดมสมบูรณ์ไปด้วยเชื้อราชนิดหนึ่ง นั่นก็คือไมคอร์ไรซานะครับพี่น้องนะครับ ซึ่งเป็นเชื้อราที่เป็นประโยชน์ ช่วยให้พืชนำธาตุอาหารไปกินได้หลายขึ้น ก็คือเฮ็ดให้รากสัมผัสกับอาหารได้ดีขึ้นเอง อ่ะ ฮู้ได้จั่งใดว่าบริเวณนี้มีไมคอร์ไรซาหลาย เอาเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้อง เห็ดตะปูนะครับ เห็ด สังเกตว่ามีเห็ดเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับ เห็ดเกิดขึ้นหลายๆ นี่นะ นี่พี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นเห็ดที่กินได้เด้อ เป็นเห็ดเมา เห็ดเบื่อนะครับ เห็ดเมาเนาะ นี่พี่น้องนี่ นะครับ ก็คือไมคอร์ไรซาที่เจริญเติบโตนะครับ มาเป็นดอกเห็ดนะ นี่พี่น้อง พูนแม่นเบิดเลยนะครับ เนื่องจากว่าเฮาเอาปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกมาใส่ โดยเฉพาะปุ๋ยหมักมูลวัวมูลไก่นะครับ เป็นการเพิ่มจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ให้กับดินกับพืช โดยเฉพาะจุลินทรีย์กลุ่มเชื้อราไมคอร์ไรซานะครับ ซึ่งหน้าฝนจะเป็นฤดูที่เขาจะเริ่มเติบโตได้ดีนะครับพี่น้องนะ แม่เป็นยุ่มเป็นยุ่มอยู่ โอ้ย อยากหมกได้บ้างเด้เนาะ ใส่ผักอีตู่หอมๆ แม่ แต่ว่าบ่กล้า <laughs> อย่างย่างแต่ข้อขอเลาะนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่ง หลายบ่ เพราะว่าขวัญใจชาวทุ่งกายมาเห็นหลายเติบอยู่ สำหรับไมคอร์ไรซาหรือเห็ดนะครับพี่น้อง โอ้ พี่นะ โอ้ นี่พี่น้อง มันเฒ่าแล้วเนี่ย ตุบสูบติบซีบเบิดแล้วนะครับ พี่ เห็ดเมา เห็ดเบื่อพี่น้องนะครับ คือกินแล้วจะเฮ็ดให้โล่งท้องเนาะ บ้านเฮาเอิ้นว่าโล่งท้อง ขี้ร่องขี้ไหล ฮากแตกฮากแตนนะครับ เนื่องจากเมา มันบ่ม่วนคือเมาเหล้าเด้อ เมาเห็ด <laughs> เมาเหล้าเพราะอยากฟ้อนอยากนั่นอยู่เด้ แต่ว่าเมาเห็ดนี่มีแต่อยากไปทั้งบ่แม่น <laughs> นี่พี่น้องนี่ครับ เป็นเชื้อไมคอร์ไรซาที่เจริญเติบโตมาเป็นเห็ดเนาะ พูดอะแม่นครับพี่น้องนะครับ มีหลายชนิดด้วยนะครับพี่น้อง เห็ดตะป้อ เห็ดตะป้อ เห็ดตะปูนี่ พี่แม่นเบิดพี่น้อง เนื่องจากว่าเฮาเอาปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกมาใส่นะครับ เฮ็ดให้เชื้อชนิดนี้เจริญเติบโตดี นี่แม่นเบิดเลยพี่น้อง นะครับ ให้พี่น้องสังเกตว่าบริเวณใดที่มีเห็ดเกิดขึ้นหลายๆ บริเวณนั้นมีเชื้อราประเภทไมคอไรซาขึ้นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ซึ่งเป็นเชื้อราดีนะครับ ฉะนั้นบ่ต้องย้าน เห็นมันขึ้นอยู่ใต้ต้นหมากมี่หมากม่วง อยู่ในแปลงผักแปลงหญ้าเฮาก็บ่ต้องตกใจ บ่ต้องว่าย้านว่ามันญาดอาหารพืชผักเฮากิน มีแต่มันสิไปเสริมให้พืชผักเฮาได้รับปุ๋ย ได้รับธาตุอาหารสูงขึ้นนะครับ เมื่อเขาแก่ดอกตายไปย่อยสลายไปก็กลายเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้คือเก่านะครับ ส่วนสปอร์ของเขาก็จะเจริญเติบโตต่อไป ถ้าหากสภาพแวดล้อมเหมาะสมเนาะ คันบ่เหมาะสมเขาก็จะมั่งอยู่หั่นละ เขาเอิ้นว่าเขาสปอร์นะครับ ไมคอไรซาพี่น้องนะครับ แม่นเบิดเลยนี่ โอ้ ปิ้งมื้อนี้เนาะ ผู้เฒ่าเก่าเห็นผู้เฒ่าไปปิ้งอยู่ว่าเห็ดนี่ เห็ดคันโฮม เห็ดค้อนกวาง เพราะว่าบ่อยากเสี่ยงปานใดเนาะ <laughs> ขวัญใจชาวทุ่งสมัยเป็นเด็กน้อย เห็นพ่อใหญ่หนึ่งได้เห็ดอันนี้ละมา บอกให้ลูกดังไฟปิ้ง ดังไฟปิ้งเห็ดแน่นะสู ท่าน ลูกชายว่าบ่ย้านเบียร์ ผู้พ่อว่าให้ปากเสียสู ปากหมา ว่าจะให้ลูก เพิ่นก็ไปปิ้งกินผู้เดียวเพิ่นน่ะ ลูกก็ไปเลี้ยงควาย ตกค่ำมา หากแอแอเอาไปฝังยังแต่ข้ออยู่หลังเล้า <laughs> อยู่ข้างเล้า ลูกชายมาแต่เลี้ยงควาย ไปได้พ่อปิ้งเห็ดแซ่บบ่ซั่น บักปากหมา เพิ่นยังว่า <laughs> เจ้าของยังแต่ข้อขอรออยู่ในหลุม <laughs> ก็คือเอาไปฝังดินเพื่อให้ดินดูดพิษเห็ด ซึ่งเป็นวิธีรักษาแบบโบราณโบราณนะ ซึ่งก็ถ้าบ่รุนแรงก็ได้ผลอยู่ สำหรับการรักษาโดยการเอาไปฝังดิน ถ้ารุนแรงก็คงจะต้องเพิ่งหมอละนะครับ ส่วนที่หมอซอยบ่ทัน เนื่องจากว่ารุนแรงสุดๆก็เดดสมอเล่ไปก็หลายเยอะนะครับ ในทุกๆปีที่พี่น้องได้ยินข่าวว่าไทบ้านเฮานะครับ พี่น้องเกษตรกรเฮาหรือคนอีสานเฮาหรือคนทั่วไปนะครับ เสียชีวิตย้อนกินเห็ดเบื่อเห็ดเมานี่ก็หลายรายอยู่ในแต่ละปีนะครับ ฉะนั้นระมัดระวัง คันบ่มั่นใจ คันบ่แม่นเซียนเห็ดอีหลีก็บ่ต้องเสี่ยงเนาะ ต้องถามผู้เพิ่นเคยกิน สำหรับกรรมวิธีการทดสอบว่าเห็ดอันใดเบื่อบ่เบื่อ เห็ดอันใดเมาบ่เมานะครับ เดี๋ยวขวัญใจชาวทุ่งไปรวบรวมเรียบเรียงมาแล้วจั่งสิมาฝากพี่ฝากน้องเนาะ สำหรับการทดสอบเห็ดว่าอันใดเมาบ่เมา อันใดเบื่อบ่เบื่อ นี่พี่น้องพู้นน่ะ แม่นเบิดเลย สำหรับไมคอไรซานะครับ นี่เห็นมันเกิดอยู่ใต้ต้นมะนาว บ่ต้องย้านว่ามันสิญาดมะนาวกินปุ๋ย มีแต่มันสิเฮ็ดให้ปุ๋ยเป็นประโยชน์กับมะนาว กับพืชผักนะครับเนี่ย โอ้ เป็นสั้นเป็นสั้นอยู่ ปิ้งจ้ำแจ่วคือพ่อใหญ่น่ะมั้ง <laughs> อ่ะ คลิปนี้เท่านี้ก็เนาะพี่น้องเนาะนะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆจั่งพ้อกันใหม่ คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งความอุดมสมบูรณ์นะครับ ของดิน เมื่อเฮามีปุ๋ยมีอินทรีย์วัตถุใส่นะครับ บรรดาเชื้อราที่เป็นประโยชน์ จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ ก็อยากเกิด ก็อยากมาอยู่นำ พร้อมกับทำประโยชน์ให้กับพืชผัก ทำประโยชน์ให้กับดินเฮาเนาะนะครับ นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของ ฤดูฝนนะครับพี่น้อง คลิปนี้เท่านี้ก็เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้ามีหยังดีๆ จั่งพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์ เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่ง คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม